ก็ขอให้ทุกคนนะ ให้อยู่ดีมีความสุขนะ อายุมั่นขวัญยืนนะ แข็งแรงแข็งแรงนะ ไม่เจ็บไม่ป่วยนะ เดี๋ยวให้คาถาเศรษฐีนะ คาถาเศรษฐีว่า อย่านอนตื่นสาย อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา อย่าเสวนาคนชั่ว อย่ามั่วอบายมุข อย่าสุขก่อนหาม อย่าพร่ำก่อนทำ อย่ารำก่อนเพลง อย่าข่มเหงผู้น้อย อย่าคอยแต่ประจบ อย่าคบแต่เศรษฐี อย่าดีแต่ตัว อย่าชั่วใส่คนอื่น อย่าฝืนกฎระเบียบ อย่าเอาเปรียบสังคม อย่าชื่นชมคนผิด อย่าคิดเอาแต่ได้ อย่าใส่ร้ายคนดี อย่ากล่าววจีมุสา อย่านินทาพระสงฆ์องค์เจ้า อย่าคลาเคล้าเมื่อมีทุกข์ อย่าสุขจนลืมตัว อย่าเกรงกลัวงานหนัก อย่าพิทักษ์พาลชน อย่าลืมตนเมื่อมั่งมี อย่าลืมตนเมื่อมั่งมี ก็ขอให้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์รักษาคุ้มครองพวกเราให้อยู่เย็นเป็นสุข ตลอดปีตลอดไป สาธุ สาธุ สาธุ